มาโอเคครับผมวันนี้ผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะผมวันนี้เอ่อผมไม่ไม่ได้มาทำอะไรนะ พอดีเห็นมันมีเกมแจกฟรีนะของ Epic นะครับผมที่น่าสนใจมากเลยนั่นคือเกม Hogwarts Legends นะครับผมก็ตอนนี้มันแจกฟรีอยู่ที่ Epic นะครับผมก็ใคร จะรับก็สามารถมารับได้นะครับผมรับได้ถึงวันที่ สิบแปดนะครับผม สิบแปดธันวานะเวลาน่าจะห้าทุ่มป่ะนะครับผม สิบเอ็ด พี เอ็ม นะก็รับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปดนะครับผมก็ถ้าใครอยากมารับก็รับได้นะเหลือเวลาอยู่ประมาณสักหกวันนะผมตอนนี้ผมอัดคลิปวันที่ สิบสองนะตอนสี่ทุ่มโอเคก็ผมก็ได้รับมาเรียบร้อยแหละก็ใครมีบัญชีก็กดสมัครเออสมัครแล้วเข้ามาในบัญชีแล้วก็มาอยู่เนี่ยที่หน้า store เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยเลื่อนลงมาจะอยู่ข้างล่างอ่ะเออเนี่ยมันจะเขียนว่า free now นะครับผมก็กดเข้าไปแล้วกดรับมาได้เลยผมก็รับมาเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเกมที่น่าสนุกดีถ้าใครชอบดูเอ่อแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะเออก็นั่นแหละเหมือนกันเลยนะผมจำลองโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์มามาโดยตรงนะครับผมก็โดยเนื้อเรื่องโดยประมาณน่าจะก่อนแฮร์รี่พอตเตอร์กี่ปีแหละผมจำไม่ได้เลยนะ เออก็ก็ใครใครโหลดมาแล้วก็กดลงได้เลยครับผมก็วันนี้ที่เรามาสอนไม่ได้มาสอนพาสอนรับเกมนะแต่ผมจะมาสอนวิธีลง mod ภาษาไทยนะก็เดี๋ยวตัว Hogwarts Legends เนาะมันมี mod ภาษาไทยด้วยนะผมก็ชื่อ mod ว่าไทย ไทย อะไรอะลอกอะไรวะ โลซิโลลิเซชันเหรอ อ่านผิดก็ขออภัยนะผมก็ของเว็บเอ่อ Nexus Mod นะก็ใครจะพิมพ์ค้นหาก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะผม Hogwarts Legends แล้วก็ mod ภาษาไทยนะก็จะมาเจอในนี้เลยนะผมก็มันจะมีทั้งแปล แปลเนื้อเรื่องนะ แล้วก็ ชื่อร้านมีแปลชื่อร้านนะผมร้านเนี่ยเห็นปะร้านฮันนี่ดุกนะครับผมก็แปลด้วยนะแล้วก็เนี่ยแปลพวกบทความอะไรพวกนี้ด้วยนะเมนูเมนูแปลหมดเลยนะมันก็จะบอกนะโดยความคืบหน้าที่การแปลที่มันแปลไว้อยู่อ่ะมันตอนเนี้ยมันณตอนเนี้ยเลยอ่ะมัน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผมก็เออผมก็เห็นอยู่ประมาณนี้มานานแล้ว เอ่อ quest หลัก quest รอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็โอเคก็ quest หลักก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่เป็นไรแต่ไอ้พวก quest เสริมมาน่าจะยังไม่ครบนะผม ก็อันนี้มันก็จะบอกผู้ทีมงานผู้จะทำนักแปลนะผมก็คนที่จะโหลดก็ต้องสมัครนะสมัครไอ้ Nexus Mod ก่อนแล้วกดที่ตรงไฟล์นี้ได้เลยผมก็มีสองเวอร์ชันไม่อันนี้ไม่ได้สองเวอร์ชันนะให้โหลดเวอร์ชันข้างบนนะผมมันจะแปล mod subtitle แล้วก็ ยู ไอ เป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ส่วนอันที่สองเนี่ยเป็นพวกป้ายนะป้ายก็จะเปลี่ยนชื่อด้วยถ้าใครไม่อยากอยากได้ป้ายเป็นชื่อภาษาอังกฤษเหมือนเดิมก็ไม่ต้องลงนะผมถ้าใครอยากได้แค่ซับอย่างเดียวก็ลงตัวนี้ครับผมเธอหรือว่าถ้าใครอยากได้สองอันเลยก็กดลงสองอันเลยก็ได้ครับผมก็กดลงไปเลยนะก็กดโหลดเลยครับผมแล้วกด slow download นะ แล้วก็รอห้าวินะครับผม มันก็จะเด้งเข้าเข้า ให้บันทึกเองเลยนะครับผมถ้ามีใครมี ไอ ดี เอ็ม มันก็จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดไปเลยแค่นี้ครับผมเรียบร้อยแล้วใครจะโหลดอีกอันนึงก็โหลดไปได้เลยนะครับผม ก็อันนี้ผมลงเสร็จเรียบร้อยนะ โหลดมาก็ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับผมก็นี่ ผมก็ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดขึ้นมาเลยเนี่ยว่ามันจะมีไฟล์นี้หนึ่งไฟล์นะก็เอาไฟล์เนี้ยไปลากลงที่ไฟล์เกมนะผมก็กดที่ตัวเกมเราก็ได้เนี่ยกดจุดสามจุดนะครับผมกด Manager นะครับผมแล้วกดตรงนี้นะ Open เอ่อ Install Location นะครับผม เอ่อก็นี่มันก็จะเปิดนี้มาแล้วก็เข้าไปที่ เอ่อ เนี่ยตัว P นะ <laughs> เอ่อแล้วก็ Contact นะครับผมแล้วก็ Park เหรออ่าครับผมแล้วก็ลากเนี้ยลงมาเลยปุ๊บผมก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ลากลงมาแค่นี้แหละก็จบนะครับผมก็ใครลงสองมีไอ้ทั้งซับทั้งป้ายก็เราเอาลงสองอันเลยอยู่ที่เดียวกันเลยครับผมก็ลงเสร็จแล้วผมก็ขอลบทิ้งกันนะก็ปิดไฟล์มาเดี๋ยวเราลองเข้าดูในตัวเกมกันนะครับผมว่า mod จะติดหรือเปล่านะครับผม มาก็ เอ่อ ขอใช้ อันนี้มันให้เซฟที่เครื่องขอใช้ เซฟในคลาวด์อะไรกันเนาะ มา มาโอเคเราก็เข้ามาอยู่ในเกมครับผมนี่ครับผมก็แปลตรงชื่อเลยครับผมก็ Hogwarts Legacy เนาะก็แปลภาษาเรียบร้อยก็กดพูดเริ่มต้นก็ใช้ได้ตามปกติครับผม นี่แล้วก็มาดูในตัวนี่ตัวเกมก็นี่เป็นภาษาไทยหมดเรียบร้อยนะครับผมก็ดูการตั้งคงตั้งค่าได้นะเป็นภาษาไทยหมดเรียบร้อยนะครับผมก็ น่าจะประมาณนี้ครับผมตัว mod นี้ก็เอ่อใครที่ไปรับตัวตัวฟรีมาอยากเล่นและรู้เนื้อเรื่องเนาะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอะไรเหมือนผมนะก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะผมโอเคมาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ไม่มี อี พี หน้าโทษทีอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม